สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว PSP จำนวน สี่ เครื่อง เครื่องสีดำถ้าตัวนี้เลยนะครับ ถูกจองแล้ว แต่ยังมีตัวอื่นอยู่นะครับ สีขาว จัดว่าสวยครับ เป็นขาวมุก สีดำตัวที่ถูกจอง ครับ แล้วก็ตอนนี้ ก็ยังอยู่ระหว่างการลงเกมเครื่อง พี เอส สาม Super Slim ห้าร้อยกิกครับ ยังไม่ได้ลงขายท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับ อยู่ระหว่างการลงเกม มาดูตัวเกมก่อนเข้ามาดูตัวเกมถ้าเรากดปุ่ม Home ทุกเครื่อง ผมจะรีวิวแค่เครื่องเดียว ทุกเครื่องหน้าเกมจะคล้ายกันหมด ลูกเล่นก็จะคล้ายกันกดปุ่ม Home ก็เป็นรูปนาฬิกากับก็ หรืออยากจะฟังเพลงผมใส่ประมาณสิบเพลงได้นะครับ กดเข้า Music นะฮะ ก็กดฟัง เพลง นะฮะ อ่าผมจะเปลี่ยนเพลง กดนี่ไงเปลี่ยนเพลง กด อาร์ แอล ก็เปลี่ยนเพลง นะออกจากโปรแกรมต้องกดออกก่อนนะครับ ออกแล้วมันก็ไม่หมุนละ มาดูตัวเกมกันครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เอ็ก โอ แต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะครับ ผมยังหาจุดไม่ได้ว่าทำไมไอ้เครื่องนี้กด X ทำไมเครื่องนี้กด O ย้ำนะครับ ตัวเกมแทบทุกเครื่องจะลงคล้ายกันหมด เครื่องนี้ติดฟิล์มแล้วนะครับ ดูแบบเร็วๆ เพื่อ ข้างรักโปเกมอน อ่า มันเป็น ดี แอล ซี นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกมันเล่นไม่ได้หรอกครับ แต่อย่าไปลบมัน คนอื่นเจ้าอื่นเขาก็ทำกันไม่ได้ หรือเขาไม่ทำผมก็ไม่รู้นะ ดี แอล ซี แต่มีผมนี่ใส่ ดี แอล ซี ไม่ต้องไปลบมัน แต่ให้เขาเล่นก็เล่นไม่ได้ครับ แต่ไม่ต้องไปลบมันนะ เช่นเดียวครับ นี่ก็ ดี แอล ซี ของนารูโตะ อย่างนี้ จี ที เอ แกนที่ผมเคยบอกอ่ะ อ่า มันอาจจะมีรถมากกว่าหรืออะไรมากกว่าตัวเกมปกติ นี่คือ ดี แอล ซี เหมือนกันนะ God of War นี่ก็ใช่นะครับ อ่าโอเค สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ ราคา ก็ว่ากันไปครับ เดี๋ยวมันอาจจะไม่นิ่งบางครั้ง โอเคครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ